สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ ในขณะที่เตยกำลังอัดคลิปอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการที่ฝนเพิ่งจะตกเสร็จไปเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเสียงของธรรมชาตินะคะ แทรกเข้ามาเป็นระยะบ้างนะคะ ถ้ารู้สึกรบกวนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำการพยากรณ์นะคะ ในส่วนของดวงชะตาชาวราศีเมถุนมิถุนนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายน 2566 การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามค่ะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ในส่วนของหน้าที่การงานของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนกันยายนกันก่อนนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Nine of Cups ค่ะ King of Pentacles แล้วก็ Knight of Wands นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ช่วงเดือนกันยายนนี้ด้านการงานของคุณนะคะ รู้สึกถึงความมั่นคง ความอบอุ่นใจ ความสบายใจนะคะ บางคนบางท่านเนี่ย มีความรู้สึกถึงการที่คุณได้อยู่ในคอมฟอร์ตโซนแล้วนะคะ มีความลงตัวนะคะ ในเรื่องของการทำงานค่ะ คุณรู้สึก มีความพึงพอใจนะคะ กับหน้าที่การงานที่คุณได้ทำอยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวคุณก็มีในเรื่องของการประเมิน การคิดวิเคราะห์นะคะ ว่าคุณจะต่อยอดอย่างไรกับหน้าที่การงานของคุณในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลเกี่ยวกับการทำงานนะคะ หรืออาจจะมีโอกาสได้ติดต่อประสานงานขยับขยายงานนะคะ ได้ connection ใหม่จากต่างถิ่นต่างแดนทางไกลเข้ามานะคะ ก็จะทำให้ชาวราศีเมถุนมองเห็นโอกาสนะคะ ในการที่จะพัฒนาต่อยอดอะไรต่างๆ ในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือธุรกิจของตัวคุณ ช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะ คุณจะมีความสุขนะคะ กับชีวิตความเป็นอยู่ภาพรวมในการทำงาน บางคนบางท่านที่รอคอยในเรื่องของข่าวดีทางด้านการงานนะคะ การสมัครงานก็มีข่าวดีในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการได้โยกย้ายที่ทำงานที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ คุณจะมี passion กับการใช้ชีวิต แล้วก็ในเรื่องของการทำงานอีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานด้วยเช่นกัน ไม่ว่าในตอนนี้คุณจะ มองหาจังหวะโอกาสในการลงทุนนะคะ ต่อยอดทางด้านการเงินด้านธุรกิจ หรือในเรื่องของงานเสริมนะคะ โอกาสในเรื่องของการนำเข้าส่งออก หรือเดินทางไกลการท่องเที่ยวยานพาหนะนะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศในการทำงานที่ดีมากๆเลยนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ เรามาดูกันต่อนะคะในส่วนของการเงินค่ะไพ่ที่คุณได้นะคะ Two of Pentacles Ace of Swords แล้วก็ King of Wands ค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงแรกของช่วงต้นเดือนกันยายนหรือที่ผ่านมานะคะชาวราศีเมถุนนะจะมีในเรื่องของการหมุนเงินค่ะมีเข้าแล้วมีออกไปไม่ค่อยเหลือเก็บเลยนะคะแล้วก็เป็นไปแบบฝืดๆเคืองๆด้วยนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะแต่ในเดือนนี้ค่ะชาวราศีเมถุนค่ะจะหันกลับมาแก้ไขปัญหา ในเรื่องของการเก็บออมการจัดการการเงินการทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้สมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วคุณก็จะมีความคล่องตัวในเรื่องของการเงินมากขึ้นด้วยเนื่องจากว่าคุณมีเรื่องของการขยับขยายแล้วก็ข่าวดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยจะมีความคล่องตัวนะคะในเรื่องของการเงินมากขึ้นอย่างมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ว่าคุณจะมองหาในเรื่องของกองทุน ในทุนนะคะการกู้ยืมนะคะเพื่อที่จะต่อยอดอะไรบางอย่างกับชีวิตของคุณนะคะก็จะเป็นผลดีด้วยนะคะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยต่อยอดแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกฝืดเคืองเลยนะคะในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะที่คุณโฟกัสอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยมันจะส่งผลกับชีวิตการเงินการงานของคุณในระยะยาวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนอีกเช่นกันนะคะในเรื่องของการเงิน มาดูกันต่อค่ะในส่วนของความรักนะคะชาวราศีเมถุนค่ะ พลังงานในช่วงนี้จะงงๆหน่อยนะคะ Seven of Cups ค่ะ The Fool แล้วก็ Seven of Swords นะคะสำหรับคนโสดนะคะในช่วงนี้นะเตยว่าตัวคุณก็มีทางเลือกค่อนข้างเยอะแหละนะคะมีคนให้คุณคอยส่องคอยคุยนะคะอยู่เรื่อยๆนะคะในช่วงของเดือนกันยายนนี้ค่ะแต่ชาวราศีเมถุนคนโสดยังคงอยากจะอยู่ในสถานะโสดนะคะถึงแม้ว่าจะย้อนแย้งกับความรู้สึกภายในจิตใจก็ตามเพราะจริงๆตัวคุณเองก็อยากจะมีคู่ชีวิตมีความรักที่ดีนะคะแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณ enjoy นะคะกับในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการเงินแล้วก็การใช้ชีวิตเหมือนว่าในตอนนี้คุณมีไอเดียใหม่ๆในการที่จะได้ออกเดินทางได้ผจญภัยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนก็อาจจะไม่ได้ต้องการที่จะยึดติดทางความรู้สึกกับใครหรือไม่ได้พร้อมที่จะมีสถานะในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะแต่ถามว่าในใจคุณอยากจะมีแฟนมีคนรักไหมมีนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาในช่วงของเดือนกันยายนนี้บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีคนในใจอยู่แล้วก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าในช่วงนี้คุณอาจจะทำอะไรที่ย้อนแย้งเพราะตัวคุณเนี่ยอยากจะเล่นเกมนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นี่เองนะคะอาจจะเนื่องด้วยการที่คุณไปเจอกับคนที่เขาก็มีทางเลือกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนก็ไม่อยากให้แชทมันหนักขวานะคะก็อาจจะทำตัวสดๆหลั่นล้าแล้วก็พยายามเก็บความรู้สึกเก็บอาการนะคะไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าคุณเองก็มีใจกับเขาหนักมากนะคะประมาณนี้ เรามาดูกันในส่วนของคนที่มีคู่กันบ้างนะคะในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีข่าวดีนะเกี่ยวกับเรื่องของการให้กำเนิดชีวิตใหม่นะคะบางคนบางท่านอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ของคนที่คุณรักด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องราวดีๆอย่างเช่นการได้สมาชิกใหม่ในครอบครัวอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงนะคะแล้วก็ทำให้ตัวชาวราศีเมถุนและคนที่คุณรักเนี่ยมีในเรื่องของ ความสดใสนะคะในสถานะความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะลักษณะความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยทางโซเชียลมีเดียมากนักนะคะไม่ได้เปิดตัวกันอย่างจริงจังนะคะซึ่งจริงๆเตยมองว่าตรงนี้เป็นลักษณะที่ดีแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่กดดันแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสบายใจนะคะพึงพอใจกันทั้งคู่มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จไปจนถึงปลายทางได้ในระยะยาวนะคะ ในส่วนของคนที่มีความสัมพันธ์แบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนลึกลับนะคะในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนก็ไม่เบาเช่นกันนะคะตัวคุณเองก็มีตัวเลือกทางเลือกอยู่เยอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์มันจะต้องจริงจังหรือมีการเปิดตัวหรือให้สถานะกันนะคะก็ไปเข้าสู่ในโหมดของคนโสดเลยนะคะจะเป็นลักษณะเดียวกันเลยก็ทำให้ชาวราศีเมถุนนะคะในทุกๆสถานะไม่ว่าจะคนโสดหรือคนมีคู่หรือความรักที่ซับซ้อนอยู่นะคะก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะเรามาดูกันในส่วนของ สุขภาพนะคะของชาวราศีเมถุนค่ะไพ่ที่คุณได้นะคะ King of Swords แล้วก็ Two of Cups ค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของฮอร์โมนความเครียดนะคะของเหลวในร่างกายนะคะในส่วนของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะแล้วก็ในส่วนของอวัยวะหัวใจนะคะปอดตับไตในตรงนี้นะคะก็อยากจะแนะนำให้ชาวราศีเมถุนนะคะปรับ balance ในเรื่องของความเครียดนะคะอาจจะมีเรื่องของการผ่อนคลายนะคะหากิจกรรมอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับศิลปะดนตรีหาหนังสือเล่มใหม่นะคะที่คุณชื่นชอบมาอ่านนะคะก็จะทำให้ตัวคุณผ่อนคลายแล้วก็ปล่อยวางในเรื่องของความเครียดได้มากขึ้นนะคะให้ระวังในส่วนของออฟฟิศซินโดรมนะคะการนั่งนานจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้กล้ามเนื้อขาของคุณนะคะ ไปจนถึงช่วงเอวเนี่ยไม่ได้ใช้งานนะคะก็อาจจะทำให้ตรงกล้ามเนื้อตรงนี้ไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่ยืดหยุ่นนะคะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะชาวราศีเมถุนค่ะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะแนะนำให้ตัวคุณเนี่ยไม่ว่าจะทำบุญทำทานหรือนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรใดๆก็ได้เอาที่คุณสะดวกนะคะที่สำคัญเลยก็คือแนะนำให้ชาวราศีเมถุนแผ่เมตตาเป็นประจำทุกวันทุกครั้งเลยที่คุณสวดมนต์หรือนั่งสมาธิหรือทำบุญทำทานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ คนที่คิดร้ายกับคุณนะคะหรือใครก็ตามนะคะที่เคยทำร้ายจิตใจคุณในอดีตนะคะปล่อยวางเรื่องนี้ไปอโหสิกรรมกันนะคะแล้ววิบากกรรมในชีวิตของคุณก็จะน้อยลงไปแล้วก็ทำให้เรื่องของการเงินนะคะแล้วก็ในเรื่องของความราบรื่นในการติดต่อประสานงานการเดินทางในชีวิตของคุณในช่วงเดือนกันยายนราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะเรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของ คำแนะนำนะคะจากพลังงานของ Full Moon นะคะ Blue Moon ด้วยนะคะในช่วงของวันที่ 30 และ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะพลังงานนะคะของพระจันทร์เต็มดวงในราศีมีนนะคะอยากจะเตือนคุณนะคะในส่วนของการ balance spirituality and practicality นะคะในช่วงนี้นะคะอยากให้คุณใส่ใจกับในเรื่องของการปรับ balance ค่ะภายในของคุณนะคะอย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของระบบการไหลเวียนโลหิตนะคะการหายใจนะคะแล้วก็อาจจะเสริมในเรื่องของการฝึกสมาธิภาวนาสวดมนต์นะคะหรือโยคะก็ได้นะคะจะทำให้คุณเนี่ยปรับ balance ชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของดนตรีงานศิลปะงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบนะคะก็จะช่วยส่งเสริมให้คุณเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจต่อยอดชีวิตของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะในส่วนของไพ่ทาโร่นะคะที่เป็นคำแนะนำนะคะคุณได้ไพ่ Knight of Cups นะคะ ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้เนี่ยจะมีข่าวดีในเรื่องของการเดินทางค่ะในเรื่องของการที่คุณจะได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะไปสู่ทิศทางใหม่ที่ทำให้คุณมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะคุณอาจจะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นหรือคนที่คุณรักมากขึ้นหรืออาจจะมีเวลาได้ทำงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบนะคะแล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของชีวิตด้วยนะคะการเดินทางท่องเที่ยวต่างๆก็จะราบรื่นด้วยนะคะหรืออาจจะมีใครบางคนนะคะที่มาจากแดนไกลนะคะเข้ามาสนใจเข้ามาจีบคุณนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าชาวราศีเมถุนก็มีพลังงานที่ดีมากๆเลยนะในช่วงของเดือนกันยายนนี้ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวราศีเมถุนทุกคนทุกท่านก็ขออภัยอีกครั้งนะคะที่อาจจะมีเสียงธรรมชาตินะคะแทรกเข้ามาเป็นระยะนะคะก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ค่ะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยค่ะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ